สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนเลยนะครับที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนะครับสำหรับตัวนี้ก็งานหมูอีกแล้วนะครับแหม เพื่อนๆงานหมูอีกแล้ว เพราะว่าตัวนี้นี่ไงมันหลุดนะครับนะ L L L นี่มันอยู่ตรงนี้นะ LP1 นี่ครับตำแหน่งนี้ครับเห็นไหมครับโอ้โหสบายเนี่ย L ตัวนี้หลุดเนี่ยเขาบอกว่ามันไฟไม่เข้านะนี่นะ ไฟไม่เข้ามันจะเข้าได้ยังไง L มันหลุดนะดีนะครับที่ลูกค้าเอามาด้วยนี่นะถ้าไม่เช่นนั้นแล้วไม่ได้การนะครับนี่ โอ้ โอ้ยทำไมมันดำๆอย่างนี้นะ <laughs> เห็นไหมครับลายวงจรมันค่อนข้างที่จะมีปัญหาเลยละมั้งนี่อู้ดำๆแบบนี้นะครับเห็นไหม แล้วทีนี้มันมีความชื้นเข้ามันมีน้ำเข้านะแบบนี้นะ พอมีน้ำเข้ามีความชื้นเข้าและสิ่งต่อมาก็คือ L ตัวนี้มันก็ขาขาด มันจะเป็นกับตัวนี้หรือเปล่านะครับฉะนั้นแล้วนะครับผมก็คงจะต้องต่อนี่เพื่อนอาจจะมองไม่เห็นนี่เห็นไหม L ตัวนี้เนี่ยเห็นไหมครับนะ นะครับ ความชื้นพวกน้ำพวกอะไรนี่เข้ามาแล้วก็เกิดเป็นสนิมเขียวแล้วก็กัดกร่อนขาตัวนี้ขาดไปนะครับนั่นเพื่อนซ่อมนะรูปแบบนี้เพื่อนอย่าลืมดูนะครับนี่ L ตัวนี้แล้วตัวนี้หลุดหรือเปล่าเนี่ยโอ้ตัวนี้แน่นดีนะตัวนี้แน่นดีตัวนี้ก็ L เหมือนกันนะครับ LP2 ตัวนี้ดีอยู่นะครับ LP1 ขาขาดมันอยู่ในตำแหน่ง โอ้ตำแหน่งไฟ300นี่ครับนะตำแหน่งไฟ300ตำแหน่งไฟ300นี่ครับ ไฟ300จะผ่าน L ตัวนี้หน่อยครับนะครับ จริงเปล่าวะ น่าจะจริงนะครับเพราะว่ามีไดโอด ตัวนี้ผ่าน R นะครับวงจรภาคจ่ายไฟผ่าน R ผ่านไดโอดนะครับแล้วก็มาฟิลเตอร์ที่ตรงนี้ C มาฟิลเตอร์ที่ CP1 นะครับแล้วก็ผ่าน LP1 นี่ LP1 หลุดแล้วก็มาฟิลเตอร์ที่ CP2 ทีนี้มันหลุดนะครับผมว่ามันต้องง่ายแน่ๆนะครับ ดูเดี๋ยวผมจะลอง ใส่ไอ้เจ้า LP1 นี้เข้าไปเพราะว่าเดี๋ยวนี้ถ้าเกิดว่าต่อปลั๊กไฟอะไรเข้ามาก็คงจะไม่มีไฟเข้าแน่ๆเลยเพราะว่าตัวนี้มันไฟ300มันไม่ไปเลี้ยง IC แน่ๆเลยนะครับ เพราะว่าขามันขาดนะครับผมก็เลยบอกว่ามันเป็นงานที่ไม่ค่อยจะยุ่งยากนะครับตัวนี้ มันเป็นงานง่ายมากนะครับ ฉะนั้นแล้วถ้าเพื่อนๆซ่อมรุ่นนี้ก็คงจะมีโอกาสได้เจอในลักษณะเดียวกันนี้อย่างแน่นอนนะครับเพื่อน ช่วงนี้อากาศค่อนข้างเย็นหนาวแล้วนะครับนะกลางวันนี่ก็ยังเย็นอยู่เลยเนี่ยกลางคืนนี่โอ้โหตะวันตกดินนี่หนาวนะครับหนาวมาก ก็เลยเครื่องทำน้ำอุ่นก็เลยได้มีบทบาทนะครับในช่วงเวลานี้นะครับ <laughs> เดี๋ยวจริงๆเลยนี่เดี๋ยวผมต่อแต่ว่าในส่วนของขา IC นี่ก็มีปัญหาเหมือนกันเลยนะเห็นไหมครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะเพื่อนนะ นี่ เดี๋ยว นี่ไง เห็นไหมครับ ฟิลเตอร์ที่นี่ แล้วก็ผ่าน L ผ่าน L แล้วมาฟิลเตอร์อีกนะครับแล้วทีนี้มัน L มันขาดเนี่ยมันก็ไฟ300ไม่มีถามว่าต่อตรงได้ไหมโอ้ น่าจะไม่ดีนะครับน่าจะไม่ดีถ้าเกิดว่าต่อตรงนะครับถ้าต่อตรงแล้วมันดีเนี่ยเขาคงจะไม่ใส่ L มาเลยนะเขาคงต่อตรงมาตั้งแต่แรกนะอย่าไปใส่ให้มัน มีต้นทุนเพิ่มทำไมนะครับนะต้นทุนเนี่ยมัน เพราะฉะนั้นแล้ว เราก็จัดการซ่อมแซมต่อขา L แล้วมาใส่นะตรงนี้นะครับ นี่นะครับวงจรหน้าบอร์ดเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหม นะครับ ตำแหน่งนี้นี่ นะครับ ได้ทำการต่อขา โดยใช้สายไฟนี่แหละต่อนะครับ นี่ ต่อง่ายๆนี่เลย ปั๊บ ปั๊บ โอ้มันมืดมันมืดเห็นไหมเห็นไหม มันมืดมันมืดย้อนแสงนิดหน่อย ทีนี้ก็บัดกรี พอบัดกรีเสร็จก็หากาวอะไรมายึดไว้นั่นละนะครับ กาวที่มายึดก็อาจจะเป็นพวกอีบ็อกซี่ก็ได้นะครับ มันจะได้แข็งแรงหน่อยนะตัวนี้แล้วน้ำก็จะความชื้นก็จะไม่เข้าง่ายหน่อย เห็นไหม ไม่เห็นนะเนี่ย และอีกอย่างนะครับเนี่ยนี่จุดดำๆเนี่ยเดี๋ยวบัดกรีหน่อยนึงนะครับนะผมว่าน้ำต้องลงมานี่เยอะเลยแน่เลยนะครับนะ มีความชื้นมาแล้วเนี่ยเพราะมันอยู่กับน้ำอะไรพวกนี้ มันมีโอกาสที่น้ำมันจะรั่วจะซึมมันอะไรก็ต่างนะครับนะ โอ้เห็นไหมครับนี่บัดกรีมันจะค่อนข้างยากหน่อยนะนี่นะ เห็นไหมเห็นไหม มุมนี้เป็นไงมุมนี้นะครับ ดูนะครับ นี่ตะกัวมันโอ้ขาไอซีมันจะขาดไปแล้วเนี่ย โอ้ขาซีขาอะไรมันก็จะหลุดแล้วเนี่ยนะ โอ้นี่ขาซีนะครับนะ ซีฟิลเตอร์ไฟ300นี่แหละนะครับ เนี่ยขาซีมันก็เข้าสนิมแล้วเนี่ย โอ้บัดกรีได้นะครับ ไล่สนิมออกสักหน่อยนะครับเพื่อนๆนะครับ ไม่ใช่ว่า L ขาดแล้วก็ต่อ L จบนะไม่ใช่นะนี่เห็นไหม โอ้ยเอาออกน้อยเนี่ยสนิมเนี่ยเห็นไหมครับ ออกแล้วเนี่ย เนี่ยพวกนี้โอ้ นะครับผมก็คงจะต้องนี่บัดกรีแบบนี้นะครับ แล้วก็ไอ้เนี่ยที่มันเป็นสนิมดำๆอยู่เนี่ยก็จะขูดนะครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ โอเคนะครับเพื่อนเป็นแบบนี้นะครับทำความสะอาดดีๆแล้วก็ขูดตรงนี้หน่อยแล้วก็บัดกรีใหม่นะครับเดี๋ยวมาลองดูว่าเอาไฟเอาสายไฟอะไรมาต่อมันจะเป็น ไฟสีเขียวๆแดงๆอะไรขึ้นมามันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย ตรงนี้นะครับนะตรงนี้มองหานะครับมันจะขึ้นมาไหมถ้าขึ้นมาโอเคนะครับนะ โอ้ทีนี้ นะครับหลังจากที่ทำการ ต่อ L เข้าไปเรียบร้อยแล้วทำความสะอาดแล้วนะครับสิ่งต่อมาก็คือจะต่อไฟเข้าไปแล้วนะทีนี้นี่ต่อไฟเข้ามาตรงนี้เลย โอ้ไขควงแบนไปไหนวะเนี่ยนะครับหาไขควงก็ได้บานโอ้อยู่ใส่ละไขควงโอ้นี่ไง เข้าให้พ่อเนาะไฟนี่ ถ้าไฟเข้านี่แจ๋วเลยนะเพื่อนนะแต่ถ้าไฟไม่เข้าเนี่ยโอ้ยได้ไปดูไอซีนะเนี่ยลำบากเหมือนกันไปอีกนะนี่นะ โอ้ เพื่อนลองลุ้นนะครับนะ มันจะเป็นที่อุปกรณ์ตัวนั้นมันขาดอย่างเดียวหรือเปล่านะครับ อะไรวะเนี่ยโอ้เปิดแล้วนี่นะเปิดด้านนี้ มันต้องมีไฟขึ้นนะถ้าไฟไม่ขึ้นไปดูไอซีอีกแล้ว เสียบปลั๊กกันหน่อย โอ้ไฟเขียวขึ้นจริงๆด้วยนะครับนะไฟเขียวขึ้นจริงๆด้วยแสดงว่าตัวนี้ก็จบแล้วนะครับนะนี่นะโอ้ยัง มันยังไม่จบนะ <laughs> หมุนได้ไหมพวกนี้ โอ้ใช้งานได้มีสีฟ้าสีอะไรแล้วหรือไม่ โอ้ใช้ได้นะครับแค่ L ตัวนี้ขาดไปก็สามารถที่จะดำเนินการซ่อมได้แล้วนะเพื่อนนะโอเคนะครับ <laughs> เจ้าเลยตัวนี้สบายเลยอย่าลืมเศษตะกั่วต่างๆที่มันอยู่ตรงนี้ด้วยนะเพื่อน อะไรดำๆปิดปีโอเคนะครับอุ้ยลืมเคลือบลายวงจรก่อนครับ แล้วก็เสร็จนะครับตัวนี้แล้วอีกหนึ่งตัวเป็นอะไรวะเนี่ย เครื่องนี้รุ่นเดียวกันนะนี่นะ อาการเดียวกันหรือเปล่าล่ะเนี่ย ต่อสายไฟเข้าแล้วเสียบปลั๊กมันก็ไม่เห็นมีไฟเลยอาการเดียวกันหรือเปล่านะ ไฟมาอย่างเนี้ย กดแถวนี้ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยนะนี่นะ ตามธรรมดาแล้วตรงเทสนี่มันต้องทำงานนะ ทำไมไม่ทำงานวะ เบเกอร์มันพังหรือเปล่านี่นะ มันพังหรือเปล่าเบเกอร์มันเนี่ย น่าจะเปิดขึ้นอย่างนี้เนี่ยลองวัดดูเบเกอร์กันสักหน่อยนะครับ หรือว่าสายต่อไม่สมบูรณ์หรือเปล่า นะครับ วัดเบเกอร์ก็อย่างนี้นะ เวลาเปิดขึ้นปุ๊บด้านนี้กับด้านนี้ก็ถึงกันโอ้ถึงกันแล้วด้านนี้กับด้านนี้ถึงกัน โอ้เบเกอร์กดปุ่มนี้ไม่ทำงานนะครับ <laughs> สำหรับเครื่องนี้ L ไม่ได้ขาดแต่เป็นที่ IC เสียนะครับ CLPN 302ตัวนี้เสียนะครับ ง่ายมากเหมือนกันเปลี่ยน IC มันก็ได้เลยไม่มีอะไรมากมายนะครับ งานมันก็มีง่ายมียากนะเพื่อนเอ้ย นะครับ มันก็มีอัน เล็กอันน้อยมีปัญหานิดหน่อยบางอันก็มีปัญหาเยอะ มันก็เป็นอย่างนี้แหละครับงานอิเล็กทรอนิกส์นะครับ มันไม่เสียเหมือนกันครับ นะครับ เสียแตกต่างกันเพื่อนก็ เอาแนวทางการแก้ไขไปทำเนี่ยมันไม่มีหลักใหญ่ใจความเบ็ดเสร็จเด็ดขาดที่ว่าตัวไหนมันเสียไฟไม่เข้าตัวไหนเสียผมบอกไม่ได้นะ บางทีมันก็อะไรตัวเล็กๆขาขาดขาหลุดไปบ้าง บางตัวก็เสียถึงขั้นว่า ดำปิดปีไปเลยก็มีนะครับ นะครับเลยเล่าให้เพื่อนๆฟัง บางอันก็ง่ายบางอันก็ยากพบกันใหม่คลิปต่อไปครับคลิปนี้ก็คงจะต้อง ไปประกอบแล้วก็ดำเนินการ เก็บอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ช่างวิทย์ เลิงนกทาต้องจากไปพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ